เฮ้ย มีสคริปต์ทุก map เลยทุกคน ดูดิ โอ้ my god เยอะมากทุกคน โอ้มีสคริปต์ทุก map เลย โอเคครับทุกคน ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์ทุก map นะครับ เนื่องจากมีอ่าคนขอมานะครับว่าอยากให้แจกสคริปต์ทุก map อ่ะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันครับ นี่นะครับก็เป็น script box เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นอ่าสคริปต์นะครับจาก script box นั่นเอง ก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่มีคนถามผมมาเยอะมากว่า พี่ทำไมบางอันมันถึงมีคีย์บางอันถึงไม่มีคีย์ทำไมบางอันถึงใช้ไม่ได้ ก็อันไหนที่มีคีย์นะครับ หรือว่าต้องหาคีย์นั่นเอง มันก็จะขึ้นว่าคีย์ Steam สีเหลืองๆตรงนี้นะครับอ่าฮะส่วนอันไหนที่ไม่มีคีย์มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่นะครับ ซึ่งสคริปต์นะครับ มีเยอะมาก สามารถใช้ได้ทั้งมือถือบนคอมนะครับ บน iOS อะไรทั้งหมดเลย โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะไป preview สัก map หนึ่งแล้วกัน เอ่อเอาเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะทุกคนหนึ่ง win import bell obby อ่ะฮะทุกคน ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมา นี่ ทุกคนจะอยู่หน้านี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมา ก็จะเจอกับอันนี้นะครับ ให้ทุกคนมาคำว่า copy script อืมตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ในมือถือ หรือว่าใช้ในคอม ให้กด play game ตรงนี้ได้เลยนะครับอือให้เราทำการกด play game ตรงนี้ได้เลย แต่ใครที่แบบว่าใช้คอมนะครับ แล้วก็แบบใช้แอปจำลองอะไรแบบนี้ ให้ทุกคนมา copy script ตรงนี้ครับอ่าฮะ copy นะครับ แล้วก็กลับไปที่ Mu Player แล้วก็นำนะครับมาวางอ่าฮะเพื่อที่จะเข้าแบบนั่นเอง โอเค ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม โอเคทุกคนอ่าฮะนี่นะครับสคริปต์ก็เป็นอันนี้นะ ให้ทำการกด copy script มาไว้เสียงเพลงดังจัดเลยทุกคนอ่าฮะโอเค แล้วก็ให้ทุกคนนะครับนำสคริปต์นะครับ มาวางไว้ที่ตรงนี้ แล้วก็ให้ทำการกด run ได้เลย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม อันนี้คือสคริปต์ run ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ชึบชึบเห็นไหม อันนี้คือ run ติดแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเค ซึ่งสามารถใช้ได้ทุกแบบนะ โอเค ทุกคนก็แบบลองเอาไปใช้กันดูแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย